เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
ทางเอามื้อสามัคคี เอามื้อสามัคคีก็เป็น กุศโลบายที่จะให้ในพื้นที่เนี่ย มาร่วมมือกันทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเราได้ทำร่วมกัน มันได้คุยกัน มันได้รู้จักกัน แล้วมันก็เกิดความผูกพัน ความรักความสามัคคี ซึ่งภาพแบบนี้ในสมัยก่อนเนี่ยเรามีมาก สมัยผมเด็กๆ พวกเราเด็กๆ หลายๆคนมันมีเรื่องการลงแขก แต่ปัจจุบันมันไม่มี หาได้น้อย ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ใช้โคกหนองนาโมเดลเนี่ย ในการสืบสานต่อยอดแนวคิด ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9
จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรม พัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 รวมจำนวน 301 แห่ง แบ่งเป็นงบเงินกู้จำนวน 137 แห่ง และงบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 164 แห่ง ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ โดยได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงาน 7 ภาคีเครือข่าย ได้แก่ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคสื่อมวลชน ภาคศาสนา และภาคประชาสัมพันธ์ และได้มีการขับเคลื่อนโครงการร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ผ่านกิจกรรมเอามื้อสามัคคีหมุนเวียนไปในทุกอำเภอ
หัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดินและให้ดินเลี้ยงพืช Feed the soil and let the soil feed the plant Feed the soil and let the soil feed the plant เจียมไดออยไดเจียมตะนำเจียมไดออยไดเจียมตะนำเลี้ยงเทะอึดเทะเลี้ยงละชิวเลี้ยงเทะอึดเทะเลี้ยงละชิวเลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพธิ์ศพเลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณี โพธิ์ศพ โอมเพียง
เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ได้เปิดตลาดนัดโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ณ บริเวณลานตลาดนัดศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อแสดงและจำหน่ายผลผลิตจากพื้นที่โคกหนองนาพัฒนาชุมชน โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เยี่ยมชมผลผลิตจากแปลงโคกหนองนา และพบปะกับครัวเรือน ทั้งนี้ได้มอบหมายให้นายศรีธรรมราชแก้ว ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด ตลาดนัดโคกหนองนาพัฒนาชุมชน
โคกหนองนาพัฒนาชุมชนสุพรรณบุรีเฮ้